สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับวันนี้นะครับเราได้รับแจ้งจากลูกค้าว่ากุญแจตัวนี้เป็น Camry นะครับรุ่นผู้นำหรือเรียกว่าตาเหี่ยวนะครับ ดอกหายหมดนะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องลากไม่ต้องจูงนะครับช่างกุญแจเอชินมาถึงที่นะครับบริการขึ้นดอกให้ใหม่พร้อมลงโปรแกรมนะครับเรื่อง Immobilizer เป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าทุกครั้งเราต้องมีการทดสอบระบบเรื่องของระบบ Central Lock ระบบสตาร์ทนะครับว่าสมบูรณ์หรือเปล่าก่อนส่งมอบนะครับโอเคตามเข้ามาก่อนครับทดสอบรีโมทนะครับ นี่นะครับล็อกมีเสียงดังครับกดล็อกโอเคหนึ่งดอกผ่านไปลูกค้าสองนะครับ ล็อก โอเค unlock มาตามเข้ามา test สตาร์ทนะครับ แต่เสียงดังนิดนึงกลางคืนนะครับแต่ก็ข้างบ้านไม่มีคนเนาะใช้ได้อยู่โอเคนะครับก่อนอื่นเข้ามาเหยียบเบรกดูตำแหน่งเกียร์ P เสียบ on ดูไฟ Security ดับครับสตาร์ท เรียบร้อยนะครับหนึ่งดอกนะครับ โอเคดอกที่สองครับเสียบเข้าไป บิด on เรียบร้อยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Camry นะครับปี 2003 นะครับดอกหายหมดนะครับตัวนี้ค่อนข้างทำยากเนื่องจากว่า IMMO อยู่กล่อง ECU นะครับมาส่งมอบให้กับ เจ้าของนะครับนี่นะครับนี่คือเจ้าของคนที่ทำดอกหายนะครับเรียบร้อยกดไลค์ได้ครับขอบคุณครับทดสอบสตาร์ทหน่อย ตามไปทดสอบเป็นลูกค้ายิงรีโมทนิดนึง ช่างหิวกินน้ำก่อน กดรีโมทก่อนเช็ครีโมท กดเลย โอเค ดึงประตูหน่อยล็อกหรือไม่ล็อกตัวนี้
ล็อกค่ะ
unlock หน่อยครับโอเค ดึงประตูสตาร์ทเลย เรียบร้อยเป็นว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอก Camry นะครับถ้าลูกค้าท่านใดอาแพนมาถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับจะหายจะลืมจะเพิ่มก็สามารถติดต่อมาได้ที่ 0955636282 นะครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับมี รถ mobile วิ่ง support ตามเบอร์นี้เลยนะครับไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเพียงท่านโทรหาเรานะครับเราจะมาหาทุนทันทีขอบคุณครับ